มีเหตุการณ์ร้ายๆยังเกิดขึ้นอยู่ที่แม่สายจังหวัดเชียงราย คุณยายที่อายุมากสุดของชุมชนไม้ลุงขนอายุ102 ปี
ครับ
จำได้ดีเลยว่าวันนั้นเราดีใจมากดีใจที่ปอเต็กตึงเข้าไปให้การช่วยเหลือยายอด
อืม
อ๋อ
ข้าวมา2 วันวันนั้นให้การช่วยเหลือได้แต่วันนี้ยายจากไป
อ้าว
อ้าว
ตรงนี้เลยค่ะ
เขาล้มเหรอ
จะ มันแก้มมีแหงตัวเจ้า
สวัสดีครับยายมาจากหมู่ที่ปอยตึงนะเป็นยังไงบ้างครับอุ้ยล้มเหรอ
แกล้มมาหัวแตก แต่ก่อนแกไม่มีแรงอันนี้ทานยาหม่องเนี่ยหัวตรงนี้มีแผลค่ะเลือดแผลแล้วก็ตรงนี้โนเลยค่ะ
ทำไมแขนแกเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้กินข้าว 2 วัน
แกไม่กินข้าวแล้วแก
มีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
มีอยู่เป็นไต
ไตอย่างเดียวเหรอเบาหวานความดันไขมันมีไหม
อ๋อไม่มี
จำได้นะ
สวนกับผม
เออ
วันนั้นเรายังดีใจเลยว่าพี่กู้ภัยป่อเต็กตึงแกเข้ามาให้การช่วยเหลือจากนั้นเนี่ยคุณยายไม่ได้ทานข้าวมา2
ค่ะ
วันเพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นคนชราอยู่แล้วแรงก็ไม่มีล้มวูบไปวูบแล้วหัวไปฟาดโป๊กไอตอนฟาดเราไม่เห็นแต่มันแรงกว่าที่เราคิดนะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้หลังจากที่ช่วยคุณยายมาได้แล้วก็เอาลงมาจำได้เลยพี่แท็กก็อยู่ตรงนี้ด้วยพี่แท็กไม่ได้ปีนขึ้นไปแต่พี่แท็กรออยู่ที่เรือแล้วค่อยๆช่วยแบกคุณยายเนี่ยขึ้นเรือแล้วนำส่งโรงพยาบาลทันทีไม่มีใครปิดปากความลำบากเลยวันนั้นยังจำได้เหตุการณ์ตั้งแต่12 กันยาแต่ปรากฏว่า1 สัปดาห์ผ่านมาคุณยายจากไป
เออ
เพราะอะไรเพราะว่าไอการไม่ได้ทานข้าว2 วันวูบล้มหัวฟาดเลือดคั่งฮะ
โอ
เลือด้คั่งในสมอง
โอ้เรื่องใหญ่เลยอืม
ชราด้วยไงด้วยอาการที่ชราอยู่แล้วเลือดคั่งในสมองสุดท้ายแล้วคุณหมอก็พยายามให้การช่วยเหลือ7 วัน 7 คืนสู้เต็มที่คุณยายก็สู้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่สุดท้ายแล้วคุณยายจากไปตั้งแต่19แล้วทำไมเพิ่งมาบอก
ค่ะ
วัดไม่ว่าง
โอ
อ๋
้
จาก
อ
วัดก็น้ำท่วมเหมือนกัน
ไปตั้ง วัดก็มีปัญหาวัดก็ลำบากจากไปตั้งแต่19
เออ
กันยาแต่ปรากฏว่าเอาละวันนี้คือ23วัดว่างแล้วพี่แท็กภรัณยูจิตอาสาปอเต็กตึงแกก็เลยบอกว่าคุณยายแกโพสต์นะเพราะว่าญาติคุณยายแท็กมาที่พี่แท็ก
เออ
พี่แท็กก็เลยบอกว่าคุณยายที่พวกเราช่วยเหลือตอนน้ำท่วมเสียแล้วนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณยายด้วยคุณยายตาลคำจันทิมาอายุ102 ปี
โอ้โฮ
อายุมากที่สุดชุมชนแห่งนี้ไม้ลุงขน
โอ้โฮ
จากไปแล้วนี่คืออีกรายที่ได้รับความเสียหายบาดเจ็บล้มตายจากสถานการณ์อุทกภัยที่ถล่มแม่สายถล่มเชียงราย
อืม
แรง
มั่นใจว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณยายจะอยู่ได้อีกยาวเลยนะคะเพราะ
ใช่นะฮะ
อืม
ว่าอาหารที่ได้กินก็ผักปลูกบนดอยอากาศก็ดี
ใช่
อืม
แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือดูแลด้วยแต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้พอแกล้มปุ๊บ เจ็บ
อืม
พอเจ็บปุ๊บเจ็บตรงไหนล่ะมันเจ็บไปทั้งตัวเลยนะคุณผู้ชม
ฮะ
โอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆค่ะ
ครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ